ทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะบ้านสวนชวนปลูกก็จะมาชวนเพื่อนๆปลูก ถั่วลันเตานะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่นะคะ ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะคะที่บ้านสวนชวนปลูกนะคะ ตอนนี้เราลงเมล็ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังขึ้น ต้นกล้านะคะเพื่อนๆอันนี้เราใช้วิธีในการปลูกลงดินเลยนะคะก็เป็นแปลงผักของเรา นี่เลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เขาเริ่มแตกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแตกออกมาแล้วนะคะ ก็เราปลูก1ซองนะคะเพื่อนๆเราปลูก1ซอง ตรงนี้1ซองนะคะ ซองกว่าๆไม่ใช่1ซองซองกว่าๆนะคะตอนนี้เขาเริ่มที่จะ แทงยอดออกมาแล้วเนาะ ตรงนี้แปลงนี้เป็นฝั่งทางนี้เป็นถั่วลันเตา ส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นถั่วฝักยาวเป็นถั่วฝักยาว นะคะเป็นถั่วฝักยาว ก็เริ่มที่จะ แทงยอดแตกยอดออกมาแล้วนะคะ เราลงเมล็ดไว้พร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะ ขึ้นแล้วเนาะ นะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้ได้กล้าประมาณ6 วัน 5 หรือ 6 วันนี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะถั่วฝักยาว อันนี้ส่วนแปลงนี้นี่แหละค่ะ ที่เราเคยปลูก กวางตุ้ง แล้วเพี้ยมันลงเราก็เลยรื้อทิ้งหมดตอนนี้เราก็เริ่มที่จะปลูก เป็นไม้เลื้อยเนาะ ผักเลื้อยผักไม้เลื้อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวส่วนตรงนี้นะแถบนี้เป็น ถั่วลันเตากับ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาผัก กินใบ มาปลูกแซมไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แปลงนี้ก็ ใกล้จะได้โละแล้วนะคะแปลงนี้เพราะว่าเขาเริ่มแก่หมดแล้ว อันนี้เป็นกะหล่ำเป็นกะหล่ำดอกเนาะแต่ยังไม่ออกดอกนะตรงนี้ กะหล่ำดอกมีอยู่4ต้นนะคะ อันนี้เป็นผักโขมเขียวซึ่งแก่แล้ว แล้วเราก็รอเอาเมล็ดนะคะเพื่อนๆเนี่ยรอเอาเมล็ดนะคะ นี่รอเมล็ดเขา รอให้เขาแก่ อันนี้เป็นมะเขือเทศ ทรงฟักทอง นี่ค่ะกำลังออกดอกออกผลนะคะนี่ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าพริกไม่ใช่พริกชี้ฟ้าพริกขี้พริก อะไรพริก หนุ่มนะคะพริกเขียวพริกหนุ่ม ซึ่งเราเก็บไปแล้วเมื่อวานนี้ เราเก็บไปทำผักดองไว้กินกับเนื้อย่างเกาหลีนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบกินมากๆตอนนี้เป็นมะเขือ เทศที่ ลูกกำลังโต พริกขี้หนูสวน อันนี้พริกขี้หนูสวน ตอนนี้ก็เป็นพริกหนุ่ม อันนี้เป็นมะเขือเป็นพริก แอปเปิลนะคะพริกหยวกแดง พริกหวานนะคะ แต่เขาลูกไม่โต ส่วนตรงนี้ก็เป็นนี่ ถั่วพูเป็นถั่วพูนะคะ เป็นถั่วพูของเรา เก็บเมล็ดพันธุ์มาปลูก ก็ขึ้นดีแล้วก็กำลังติดดอกด้วยนะคะ เขาติดดอก มีอยู่4กระถางนะคะเพื่อนมีอยู่4กระถาง อันนี้เป็นเคลคะน้าใบหยิก อันนี้เป็นมันฝรั่งสงสัยจะไม่ได้กินเหมือนกันแหละ คงไม่เป็นผลเหมือนเดิมนะคะ มีต้นมะระ1ต้น พาชมแปลงผัก เดี๋ยวเรามาทักทายเด็กๆกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ เต่าชูกาต้าของเราเจ้า มารวย เจ้ารักๆ เจ้าเฮงเฮง ไม่ใช่เจ้าเฮงเฮง เจ้ารักๆ มารวยกับ นำโชค นะคะ อันนี้ก็ดูโดยรวมนะคะ แปลงผักของเรา เดี๋ยวจะพาไปเดินซุ้ม เดินดูซุ้ม ฟักทองแล้วก็ มะระ แล้วก็น้ำเต้า นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราทำซุ้มให้เขาเลื้อยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะระกอ ที่เราลองมาปลูกดูเนาะ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลหรือเปล่าเนาะ กำลังเลื้อยเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้ำเต้า นี่เป็นฟักทองนะคะ เป็นฟักทอง ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ อันนี้เป็นบวบ นะคะ เป็นบวบนะคะ เป็นบวบ นะคะ เป็นบวบ มะเขือพวงปักชำ ให้ลูกให้ผลดีดีมากเลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็พาทัวร์สวน ผักเดิมๆของเรา ปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ กินผักปลอดสารดีต่อสุขภาพ แล้วก็มีความสุขกับการได้ปลูกได้ทำด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้อยู่นิ่งๆเนาะ มะเขือยาว เห็นไหมคะ มะเขือยาวเรายังดกเหมือนเดิมนะคะ นี่ยังดกเหมือนเดิม นะคะยังดกเหมือนเดิม แต่ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดก เนี่ยค่ะ มีเพี้ยมาเกาะเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ มะเขือยาว ลูกไม่โต แต่ว่าดกนะคะ วันนี้ก็พามาทัวร์ แปลงผักเรานะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจยังคอยติดตามกันเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ